สวัสดี วันนี้นางเชอจะพาไปซื้อสินค้ามือสองจากญี่ปุ่นนะคะ ร้านนี้ก็จะอยู่ข้างวัดหนองแวงพระอารามหลวง ถนนกลางเมือง นางเชอก็จะตอนแรกว่าจะมาแอบถ่ายทีนี้ก็เลยขออนุญาตพี่เขาอยู่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ บอกว่าพี่คะ หนูขออนุญาตถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยนะ พี่เขาก็ใจดีบอกว่าถ่ายเลย ถ่ายเลย แต่พนักงานเขาก็มองเนาะ ขอ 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 น่าจะเป็นเจ๊เขานั่นแหละค่ะ ขอเจ๊เขาอยู่หน้าเคาน์เตอร์เนาะ พี่พนักงานก็แอบ แอบมองเนาะ หนูก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ก็ถ่ายให้ดีที่สุด ของเยอะค่ะ เฟอร์นิเจอร์ก็เยอะ ร้านนี้จะหยุดทุกวันจันทร์นะคะ หยุดทุกวันจันทร์ค่ะ โซนนี้ก็จะอยู่นานหน่อยเนาะ ชอบรองเท้าเนาะ แต่ก็ดูไม่เป็นหรอกของจริงของปลอมเนาะ ดูดูเฉยๆเนาะ แต่ว่าก็ ก็อยากได้อยู่ มีความอยากได้ <laughs> อยากได้อยู่เนาะ อันไหนสวยก็จะเอาอันนั้นแหละเนาะค่ะ ก็จะอยู่โซนนี้นานนิดนึง ไม่แพงเนาะ เห็นคู่ละสิบบาทด้วยนะ สิบ ยี่สิบ อย่างเงี้ย แปดสิบ ถ้าแบบ ถ้าเราแบบซื้อไปทำงานอย่างงี้เนาะ เราไม่ได้ซีเรียสเนาะ เราก็มาซื้อได้เนาะ แบบสำหรับคนไม่ซีเรียส มีรองเท้าหนัง ผ้าใบก็มี คัชชูก็มีเนาะ สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเนาะค่ะ ยุคประหยัดเนาะค่ะ นี่เราก็ต้องหาอะไรติดไม้ติดมือเด้อ มาขอถ่ายเขาแล้วนะ <laughs> ดูไม่เป็นเนาะ ดูแบรนด์เนมไม่เป็นเนาะค่ะ ของเยอะค่ะ อย่าฝ่าวไปใส่เด้อ อยู่นำกันจนจบ จบ จบคลิปก่อนเด้อค่ะ <laughs> เว้าไทยบ่ถ่องอีกแล้ว โอ๊ย ตอนเช้าๆเนาะ ขับรถผ่านเห็นเขาเจ้ามารอ มารอซื้อของแต่เช้าเลยค่ะ มาต่อคิวเหมือนของลงล็อตใหม่ค่ะ เขาก็เลยมารอกันเนาะ แต่เราก็ดูไม่เป็นหรอกเนาะ เราก็ได้แต่มองแอบมองเนาะค่ะ ขออภัยนะคะ อยู่โซนนี้นานหน่อยก็จับแล้วจับอีกเนาะ ก็แบบตัวเองขาเท้าใหญ่เนาะ ใส่เบอร์สี่สิบ <laughs> แต่ทีนี้มันก็มีแต่เล็กๆนะคะ พยายามมองหาเนาะ ตรงนี้ก็เป็นของผู้ชายเนาะ อ่า โซนนี้ก็จะสวยดีเนาะ แปดร้อยห้าสิบ อย่างนี้เนาะ ดูราคาให้เนาะ แต่เราดูไม่เป็นหรอก อันไหนของจริงของปลอมอะ เราก็ว่าอันไหนสวยเราก็อยากได้อันไหนเราก็เอาเนาะ แต่มันก็สวยเยอะนะเนี่ย แต่ว่าราคาประมาณแปดร้อยหลักพันเนาะ ของเล่นก็เยอะค่ะ ถ้าเจ้านายหนูมาด้วยนะ โอ้ย มีแต่แนวอยากได้ อยากได้ซุอย่าง มีเงินเป็นแสนก็เบิดเป็นแสนพู้นล่ะค่ะ อ่า อยากได้แต่ว่าเล่นได้คราวเดียวค่ะ ก็เบื่อเนาะ อันนี้ก็เป็นโซนกรอบรูปเนาะค่ะ สวยค่ะ สวย ไม่แพงเนาะ ไม่แพงเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องเขียนหรือเปล่า เป็นกระดาษทิชชู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เราก็แอบมองอยู่เนาะ เอ้า อันละสิบบาท มันแม่นทิชชู่บ่ซั้นเดะ บ่แน่ใจเนาะ ว่าสิหยิบมาแล้วล่ะค่ะ หยิบใส่ตะกร้ามาอยู่ อันนี้ก็ว่า เอ้า อิหยังนี่ ยี่สิบบาท กล่องเขียวๆนะ ยี่สิบบาท ไม่แน่ใจมันคืออะไร อ่านไม่ออกเนาะ แบบเป็นคนปึกกระหลุนนะ ภาษาจีน ก็เป็นโซนพวกไม้ เครื่องไม้สวยๆเนาะ ประดับบ้านเนาะ ของเยอะค่ะ กระเป๋าใหม่เนาะ กระเป๋า กระเป๋า มันคนละโซนเด้ ใช้ไม่เป็นเนาะแบบนี้เนาะ พามาชมเฉยๆเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลย กลับมาแล้ว สรุปแล้วค่ะ กลับมาเอาจนได้เนาะค่ะ เอาคนนี้แหละ ลองแป๊บหนึ่งเนาะ นี่ก็เป็นโซนแก้วถูกถูกค่ะ ใบละสิบยี่สิบอย่างนี้เนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ แบบใครชอบเนาะ แนะนำเลยค่ะ ร้านนี้เนาะ แก้ว อัน จานจั่งซี้ก็สิบบาทจั่งซี้แหม โอ้ย แบบ เหมือนเขาเจ้ามารื้อ เหมือนจะไปเปิดร้านหรือเปล่า เห็นคนมาซื้อของเยอะเต็มเลยค่ะ สิบบาท ยี่สิบบาทอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เนมเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่ายังไงเนาะ พันแปด ใบละพันแปดก็มีเนาะ เราก็ไปแอบ ไปแอบหยิบดูเนาะ เราก็ดูไม่เป็นหรอก เราก็ดูใบละพันแปด จะกระซิบทำไม นั่นแหละ ใบละพันแปดก็เลยรีบวางอย่างไวเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นโอ่งกะละมังซักเสื้อซักผ้านะคะ สวยๆ โอ้ย กระจก โอ้ย เห็นกระจกบ่ได้เนาะ นี่บานละห้าร้อยห้าสิบเนาะ นี่ เอ้ย ก็สิว่าเจ้าของสวยแล้วเนาะค่ะ อันนี้ย่องย่องเห็นกระจกบ่ได้ แก้วน้ำน่ารักก็มีเนาะ โอ้ย ถูกๆทั้งนั้นเลย อยากมีเงินเป็นแสนบุญละค่ะ มาเหมาเพิ่น นี่ก็แก้วใบละห้าบาทสิบบาท สวยๆ ถ่ายบ่เบิดดอกเนาะค่ะ มัน เอ่อ ของเยอะค่ะ ถ่ายทั้งวันเขาเจ้าก็สิด่าอีกล่ะ เกะกะอิหยังจั่งซี้เนาะ ถ้วยชามพยายามถ่ายอันที่มันน่ารักน่ารักเนาะค่ะ น่ารักเด้ บ่แพงพร้อม ถูกๆหนึ่ง นี่โซนนี้โซนเสื้อผ้ามือสองมากคักอยู่โดนค่ะ เสื้อผ้าเด็กก็มี ตุ๊กตงตุ๊กตา นี่ บัง มองบ่เห็น มันจะเหมือนงานป้ายก็มีเด้ ป้ายของญี่ปุ่นนะ ซาร่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็สวยเด้ แปดสิบบาท แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ไปไหนเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมมาถึงตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ